สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ vlog ของก้อนอิฐนะจ๊ะ ทัวร์อีกแล้ว หลังจากไม่ได้เที่ยวมา เป็นเวลา1 ปีดูของแคมป์ครับ รอบนี้เหมือนเก็บกดแน่นรถดูหลังคา เหลือจะเชื่อ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปที่ไหน รู้เอาไว้ว่าสระบุรีเฮ้ยไม่ใช่ เขาใหญ่ อันนี้
แวะปั๊มสระบุรีนะครับ ตอนนี้เข้าสระบุรีแล้ว จุดหมายปลายทางที่ไหนวะนายช่าง
เขาใหญ่
นี่เขาใหญ่ เอาพักผ่อนกันซะหน่อย พวกผมฉีดไอ้นี่กันมาแล้วนะเพื่อนๆ ฉีดวัคซีนกันมาแล้ว ก็คือตรวจกันมาเรียบร้อย ก่อนหน้านี้นะ ก็ปลอดภัยไม่ได้แวะเจอผู้คนเข้าห้องน้ำยังลงสลับกันเลย เดี๋ยวเราไปดูกันที่พัก ผมจำชื่อที่พักไม่ได้ เดี๋ยวมาบอกอีกทีนึง แต่สนุกแน่รอบนี้ นั่นแหละเดี๋ยวดูวันนี้คืนนี้เรายังมีกิจกรรมอะไร แต่อย่างน้อยๆก็วันเดียวแม่งก็ถือว่าพักผ่อนเปล่าวะ ก็พักผ่อนนะ
เสพบรรยากาศหน่อย
เหมือนมาเสพบรรยากาศกัน หวังว่านั่นแหละเพื่อนๆก็พักผ่อนกันบ้างนะเราก็ทำงานกันมาหนักมาเหนื่อยใช่ปะ
ทำทั้งปีเพราะโควิด
เหนื่อยกับทั้งงาน
โควิดก็กลัว
ใช่ทั้งเศรษฐกิจนะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยขึ้นมาสักนิดนึงอ่ะก็คือเราว่าพยายาม save ตัวเองพกแมสใช่ไหมพกแมสใส่ถุงมือ พกแอลกอฮอล์ นะครบเราก็ต้องดูแลกันไป โอเค เดี๋ยวมาเจอกันตอนถึงที่นะ ไปก่อนครับ ไป ถึงแล้วครับกับที่พักเราเขาใหญ่ปลายนา ผมคาดว่าน่าจะไม่มีใครน่าจะมีแค่พวกเราวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่พักร่มรื่นมาก มีทั้งเป็นรถนอน มีทั้งเป็นลานกางเต็นท์บ้านพักเป็นหลัง เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ยบรรยากาศร่มรื่นนะมาตามมาดูกันเป็นไง นี่เปิดค่ะ ได้ เป็นไง นี่เขียวขจีเขียวขจี ลงไปนอนได้เลยนะครับน้องๆ
ไอ้สัตว์
อ้าวแล้วเข้าไงอ่ะ
เดินไปทางนู้นเหรอเข้านู้นแหละถูกแล้ว
ข้างนู้นนี่มันต้องสแกนก่อน นี่เป็นไงวัดอุณหภูมิ นี่ปกตินะแต่สมองไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ เป็นไงเสร็จแล้ว มีที่นั่งแบบแฮงเอาท์ด้วยว่ะ สวัสดีครับ นี่เป็นไง
จอดับไปแล้วแม่งไม่เห็นเลนวะ
นี่ดู บรรยากาศ ใช้ได้ว่าไงบอยอ้าวมาไม่ได้นัดหมาย
ขอห้องเบอร์สองให้
นี่ครับ
ขอห้องเบอร์สอง
ครับ นี่
แล้วเบอร์หนึ่งดูไปแล้ว
แก๊งนี้มาตั้งแต่เมื่อวาน
อันนี้มาก่อน
มาก่อนเมื่อวาน
เป็นไงอ๋อเมื่อก่อนมาที่นี่ เอาไม่ได้ ไอ้สัตว์มึงช็อต มึงว่าถ้าสมมุติว่าคนเราอะทำงานจนตึงไปอะมันจะเป็นยังไงวะ
น่าสงสารนะ
นะมันมีนะเว้ยว่า พวกคนที่เขาต้องหาเลี้ยงจริงๆอะนะสมมุติแบบหาเช้ากินค่ำขับวินขับอะไร
กูยังเป็นอยู่
ว่า พวกมึงว่าวันหนึ่งสำหรับพวกเรามันพอปะ
ไม่พอกันหรอกแต่มันหน้าที่การงานแต่ละคนนะไอ้เหี้ย
วันหนึ่งขอให้ได้มาก่อน
จริงกูอยากจะมาสัก3 วันด้วยซ้ำไปแต่แม่งไม่ได้ไอ้งานต้องกลับไปทำ
ไม่มาอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง
ไม่ได้
ทำไมวะ
อ๋อทำงาน แต่พักผ่อนคนเราแม่งก็ไม่เหมือนกันนะกูว่าการพักผ่อนบางคนแม่งพักผ่อนแบบ
ที่ไปแม็ก
เฮ้ยเหี้ยกูแค่ขอล้มตัวลงนอนบนห้องอย่างเงี้ยในห้องเปล่าๆเปิดแอร์เย็นๆนอน แค่นั้นแม่งคือการพักผ่อนใช่ป่ะสำหรับบางคนนะ
สไตล์อะไรสไตล์
แม่งไม่เหมือนกัน เนี่ยแหละกูเลยอยากรู้ว่าคำว่าพักผ่อนของแต่ละคนอ่ะพักผ่อนจริงๆอ่ะมันคือพักผ่อนยังไงวะมึงพักผ่อน
คือไฟแนนซ์ไม่ตามงวดกู3 เดือนนี่คือพักผ่อน
ก็เป็นได้นะ
ยอก
คือพักผ่อนรายจ่ายอ่ะเอาบางคนน่ะไอ้เหี้ยอย่างพี่แท็กซี่อ่ะที่เขาออกไปร้องเรียนกันทุกวันเนี้ยคือ รายจ่ายแม่งเท่าเดิมแต่รายรับมันไม่เข้าอ่ะ
ของเขาขอแค่มีลูกค้าว่าเขาก็โอเค
ใช่
พ่อกูขับแท็กซี่เป็นอะไรที่หาลูกค้ายากนะช่วงนี้
ใช่ไหม
ยิ่งช่วงตอนที่ประเทศปิดอ่ะ ที่ห้างปิดอ่ะโหคนโคตรน้อยบอกเลยบางทีนั่งแบบไม่พอค่าใช้จ่าย ถ้าสมมติว่าคนที่มีค่าใช้จ่ายเยอะๆยังไงก็ไม่พอ
ก็เนี่ยแหละเว้ยแม่งก็เป็นอีกมุมหนึ่งอ่ะใช่ป่ะ แม่งก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่แม่งแบบคนเราแม่งมองข้ามกูว่านะ จะแบบจะพักผ่อนยังไงก็ขอแบบไอ้เหี้ยไม่อยู่บนความลำบากนะ
ถูกใช่มันเรียกว่าสบายใจ
ใช่ทำให้มันสบายใจไม่เดือดร้อนใครก็พอ อยู่ในพื้นฐานที่ตัวเองสบายใจ กูว่าแค่นั้นแม่งก็มีความสุขอะบางคนไปแค่ปากซอยซื้อก๋วยเตี๋ยวกลับไปกินเปิดแอร์เย็นๆก็พักผ่อนละ หยุดงาน1 วัน ไม่ต้องไปทำงานนะ ไอ้เหี้ยอะไรไป
ทำไลฟ์สดนะไอ้ตัดคลิปมาลงนี่ ตัดต่อคลิปมาลง
มีพลังมือ แอบกระซิบเบาๆให้ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย หยุดฟังก่อน อาจจะเดาไม่ได้ มันเป็นข้อเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆเกาะ นั่นไง ปะการังสีสัน สดใสทนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้
เรามาดูการจุดเตาแบบชาวเผ่าอาบอริจินที่เป็นคนเอาถ่านไอสัตว์ไม่เอาแก๊สเลยแก๊สอยู่นู่นเป็นไงวะทันจุดเตายากปะแบบมีเคล็ดลับไหมในการจุดถ่าน
มีใส่ลุ้น อย่างเดียว
เฮ้ยไม่มีทริคอะไรหน่อยเหรอวะไม่มี อะไรวะนี่ครับวันนี้เราจะมาทำเนื้อลูกมะพร้าวเป็นคล้ายๆจะทำเหมือนสเต็กแต่ก็ไม่ใช่เราทำสไตล์เนื้อบ้านๆ
ขอเบนไปดูกุ้งก่อน
วันนี้เรามีหลายเมนูดูเด่นในช่างนั่งอันนี้เมนูอะไร
ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอก
พี่ทาน ไส้กรอกอร่อยมากเลยค่ะเยี่ยเหมือนเจียวหมาเลย
เฮียนี่ยังหันไม่ออก มาพร้อมกับนักร้อง ไงวะเอ
แรปเอก
ก็มีความสุขครับผมนานๆจะได้เล่นกีตาร์ที
ฟิลเขาออกจะ
แม่งงานปิดมานานใช่ปะไอสัตว์เก็บกด
คิดถึงค่าตัว600มากเลย
ลุงแม่งใช้ไม่ได้นะเฮียลุงยามหน้าบ้านนะไอสัตว์นี่แม่ง ลุงยามหมั่งลุงยามแม่ทีไอสัตว์
Hello hello เฮ็ดอีหยังอยู่นออีแม่ กินข้าวแรงแล้วบอกที่พ่อไปหาหมอมาหรือยัง บอกน้องแม่ว่าข้าตูนเอาไว้เถื่อนะ ก็ปาดน้ำตา จึงมีในกระเป๋า แม่งไม่ถึงร้อย บ่มีหยังดอกอีแม่ ลูก สบายดี ฮัลโหลมา
เช้าอีกวันครับนี่ เมื่อคืนอุบิเหตุนิดนึงกล้องเสียแต่เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ถ่ายไว้เยอะอยู่นะเดี๋ยวดูภาพความมันของเมื่อคืนแล้วกันเป็นไงไปดูกัน เย็ดเคเหลือแต่ต่อ เดี๋ยวไปไหนกันต่อเดี๋ยวว่ากันไปแต่งตัวก่อน
ตื่นขึ้นมา
อันนี้
มองรถราเขียวเพลินตา คือต้นไม้ของวันใหม่เจอผู้คนที่คุ้นเคยกล่าวทักทายแต่ไม่ใช่คนของเมื่อวาน
ตอนนี้เราเปลี่ยนจุดหมายแล้วไหลเราไปเจอกันที่วังน้ำเขียว กะสมาชิกเพิ่มดูเป็นไงดูรถดิ
นี่ครับเดี๋ยวคืนนี้จะไปหลอนนะครับดูบรรยากาศที่วังน้ำเขียว ว่าจะหลอนขนาดไหน
มือสัมภาษณ์นะต้นดิ
มึงดูนะต้นนั่งดิ
ไปให้ไวเถอะแค่นั้นแหละ
สมาชิกใหม่นะคะ
มึงดูนะต้นนั่งดิ
เพิ่มมาอีก2คนค่ะ
มึงจังหวะโค้งเนี้ยของรถไฟหัวกูเนี่ย นี่
แซงเลยค่ะพี่จ๋า
จริงเลยเดี๋ยวก็เป็นข่าววันนี้เนี่ย
ไม่จริงๆพวกผมขับกันช้าจะตาย
ขับขำๆ108 109
อ๋อ180 190ไม่ถึง110สักที ใกล้ถึงที่หมายนะครับอีกหนึ่งหมายนะแต่เรามาดูกันบ้านพักมันจะเป็นยังไงแต่ในรูปนี่แบบโอ้โหแนวหลอนนะไอ้ต้น
เปลี่ยนบรรยากาศ
ดูกันว่าบ้านเขาจะเป็นยังไงเขาชื่อพี่เยาพี่เยา <laughs> เจ้าของพี่เยาบรรยากาศโคตรร่มรื่นเลยนะเว้ยนะเนี่ยเดี๋ยวดูระหว่างทางที่พวกผมขับมานะ ไปดูกัน
เนี่ยมึงก็ไปเช็คอินรถมึงดิเซลฟี่กับรถมึงอ่ะ มึงรถมึงทริปแรกนะเนี่ย เนี่ยทริปแรกรถมึงนะเนี่ยเขื่อนอะไรครับวังน้ำเขียว อะไรนะไม่ใช่เขื่อนอ่าง
อ่างเก็บน้ำบ้านสันกำแพงวังน้ำเขียว
นั่นแหละภาพก็เป็นแบบนี้ไม่รู้เขาเรียกเส้นอะไรนะทันเราจับ GPS มาไม่เคยวิ่งเส้นนี้เลยไม่เคยวิ่งถนนสายนี้เลย
ล้อเขาใหญ่มาวังน้ำเขียว
ล้อเขาใหญ่มาวังน้ำเขียวเจอวัยรุ่นด้วยไปขอซื้อ cable tie เขามารถเกิดอุบัติเหตุวิ่งซะอะไรหลุดหายหมดเลยที่เปิดฝากระโปรงก็หายที่รัดแบตก็หายโอเคเดี๋ยวเจอกันที่บ้านพักเลย
พี่เยา
เนี่ยระเบียงใหญ่อันเนี้ย
ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เยาป่ะครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
สวย
ขอบคุณมากครับพี่ได้สไตล์ยุโรปเฮ้ยส่องไปดิ
feel เหมือนสวนไซโยก
ส่องไปดิ
ดีนะเนี่ยบ้านนี้แหละที่เป็นบ้านแฝดที่มาต่างประเทศเลยมึงใช่วิวดีมากเลย
ไอ้เหี้ยอย่างได้อะ
เอ้ยน่ารัก
ถึงแล้วเคียงหมอกชาเล่จังหวัดโคราช
วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียว
เขาบอกหลังนี้12 คนนะ
เรียบร้อยครับเดี๋ยวดูเราจะมาเตรียมอุปกรณ์แคมป์กันในการปิ้งย่างกันวันนี้นะครับดูนี่ยังไง ทางรีสอร์ทนี่มีไม่มีใครมีพวกเรากับพวกพี่เขามีพี่เขาแล้วก็มีเรามีกันและกันสองหลัง นั่งชิลไปเคียงหมอกชาเล่แท้ต้องมีแท้ด้วยนะอยู่วังน้ำเขียวก็ชิลดีบรรยากาศโอเคกินหมูทะหมูทะไปไหนก็ต้องมีหมูทะ เอาข่ายมาดักปลาสวัสดียามเช้า
เดี๋ยวลงหาปลาแล้ว
ลงหาปลาได้สัตว์หาบ่อเนี้ย กำลังจะเตรียมกลับบ้านแล้วครับวันนี้ของเทินเต็มรถ
มาครับก็มาถึงสถานที่เช็คอินอีกหนึ่งที่ก็คือสวนดอกไม้อะไรสักอย่างแต่เขาปิด แต่เราก็ยังดีได้ถ่ายนี่ไงพี่เอามาแล้ว เป็นไงสวยไหมล่ะทุกคน นี่ไหมล่ะนี่แต่รถเราก็อยู่นี้อันนี้คือรถพาเที่ยว <laughs> เป็นไงดูมุมนี่อยู่บนสันเขานั่งจิบกาแฟเบาๆกับแมลงปอล้อขึ้น ดูทางนี่ อันนี้เขาเรียกทุ่งอะไร
ทุ่งล้าง
ไม่ใช่
น่ารัก
อันนี้เขาเรียกทุ่งกระเจียวเขียวกระจีเอาครึ่งตัวหรือว่าหนึ่ง
อะไรของมันวะ
สอง
ไหนดูก่อนไอ้สัส
นี่นึกว่าบอยแบนด์
โอ้โหถ่ายรูปเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
<laughs> ดูถูกตากล้องอย่างเราเว้ย ผมได้ความรู้มาฝากแล้วครับจากคุณลุงที่เป็นเจ้าของหรือเป็นคนที่ดูแลเมื่อกี้ผมเดินไปถามอันเนี้ยเขาเรียกว่าดอกปอเทืองดอกลาเวนเดอร์มีนะแต่เขายังไม่ขึ้นเขาจะขึ้นทุกเดือนพฤศจิกาตอนนี้เราก็ดูดอกปอเทืองไปก่อนละกันนะจ๊ะ โอเคบาย